วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย ทีมลูกยางสาวไทยชุดใหญ่ลุยซีเกมส์ก่อนติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จะส่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันซีเกมส์ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันนี้มาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นกับทีมลูกยางหญิงไทยชุดใหญ่ในการสู้ศึกซีเกมส์ครั้งนี้กันค่ะ ข้อดี หนึ่ง เป็นสนามทดสอบระบบทีมชุดใหญ่ได้เป็นอย่างดี ก่อนลุยรายการระดับโลกทั้งเนชั่นลีกและคัดโอลิมปิก เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่านักกีฬาตัวหลักหลายคนเดินทางไปเล่นลีกต่างประเทศ ทั้งญี่ปุ่นตุรกี เมื่อกลับมารวมตัวเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ นับว่ามีเวลาน้อยในการซ้อมระบบทีมทำให้ต้องฝึกส่วนนี้ให้เข้ากัน ฉะนั้นซีเกมส์จึงเป็นสนามทดสอบระบบทีมจริงๆที่ดีเลยทีเดียว เมื่อมีข้อขาดตกบกพร่องส่วนใดก็จะได้แก้ไขกันต่อไปก่อนแข่งขันรายการระดับโลก สอง โอกาสสดใสในการคว้าเหรียญทอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นแชมป์ซีเกมส์มาอย่างยาวนาน ที่สำคัญสามารถรักษาสถิติเป็นแชมป์ติดต่อกันถึง สิบสาม สมัย และการส่งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ดีที่สุด มีโอกาสเป็นแชมป์สูงสุด ในทางตรงกันข้ามหากไม่ส่งชุดใหญ่ที่ดีที่สุดและพลาดแชมป์คงจะเป็นเรื่องที่แฟนๆบางคนอาจเสียใจและทำใจได้ยาก เพราะเวลาแพ้คนส่วนใหญ่จะไม่ถามว่าทีมชาติไทยชุดไหน รู้เพียงแต่ว่าแพ้ เพราะแพ้ก็คือแพ้ ฉะนั้นชัยชนะเท่านั้นที่ต้องการ สาม ขวัญกำลังใจให้นักกีฬา หากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมส์ก็คือแชมป์แรกของปีนี้ในนามทีมชาติ หลังจากที่แต่ละคนกลับจากสโมสรต้นสังกัด ซึ่งเชื่อว่าเหรียญรางวัลซีเกมส์เปรียบเสมือนเป็นรางวัลที่สร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักกีฬา และเปรียบเสมือนรางวัลแก่แฟนคลับพี่น้องชาวไทย หลายคนที่ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์มาตลอด สี่ สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมประชาคมอาเซียน แม้ว่าจะสามารถพูดได้เต็มปากว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก้าวข้ามอาเซียนอยู่ในระดับโลกแล้วก็จริง ถึงกระนั้นการส่งผู้เล่นชุดใหญ่ที่ดีที่สุดร่วมการแข่งขัน ย่อมจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเพื่อนร่วมประชาคมอาเซียนที่ไปชมที่สนามจริง หรือแม้แต่ชมการถ่ายทอดสดก็ตาม ต่างก็รอคอยอยากชมซุปเปอร์สตาร์ลูกยางสาวไทยในการแข่งขัน กล่าวได้ว่านักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เป็นตัวแทนประเทศในการสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับวอลเลย์บอลในภูมิภาคอาเซียนได้เป็นอย่างดี ข้อเสียอาจจะเป็นการใช้งานนักกีฬาหนักเกินไป เรียกว่าใช้ชุดใหญ่ทุกรายการ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ซีเกมส์ย่อมส่งผลทำให้นักกีฬาอาจมีอาการเหนื่อยล้าจากการแข่งขัน หรืออาจทำให้มีอาการบาดเจ็บก่อนรายการใหญ่ระดับโลก ซึ่งอาจส่งผลต่อรายการสำคัญในอนาคตเช่นทั้งเนชั่นลีกและคัดโอลิมปิกก็เป็นได้ ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงบทวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียทีมลูกยางสาวไทยชุดใหญ่ลุยซีเกมส์ที่สุดแล้วก็ต้องเคารพการตัดสินใจของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่เชื่อว่าทางสมาคมได้คิดและวางแผนกันมาอย่างถี่ถ้วนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วเราซึ่งเป็นแฟนคลับก็คงจะทำได้เพียงส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยทุกคนและทุกแมตช์ที่ลงแข่งขันเพราะพวกเธอคือความสุขของพวกเราขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ยู จี ซี Creator กีฬาอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ